ค่ำหนึ่ง หลังตรัสรู้ได้หกสัปดาห์ ณ ริมสระเงียบสงบและสวยงามชื่อ มุจลิน ป่าทั้งผืนเหมือนกลั้นหายใจ แล้วท้องฟ้าก็แตกเป็นม่านฝน พายุโหมเจ็ดวันเจ็ดคืน ลมเย็นเฉียบพัดฟาด คล้ายจะพัดทุกอย่างให้พังทลาย แต่ตรงกลางพายุ มีพระพุทธองค์ประทับนั่งนิ่ง จิตสงบแน่นนิ่งกว่าภูผา กลางความมืดใต้ผืนน้ำ สัตว์ผู้เฝ้าทางน้ำมาช้านาน เริ่มขยับ พญานาคมุจลิน เกล็ดดำประกายเขียวทับขิม เลื้อยขึ้นจากบาดาลอย่างไร้เสียง โลกเบื้องบนสถานด้วยสายฟ้า แต่โลกเบื้องล่างเงียบสนิท ดุจศาลบรรพชน นาคราช ขดพระวรกายเจ็ดวง รองรับเบื้องล่าง แผ่พังพานกว้างเป็นฉัตรซ้อนเจ็ดชั้น บังลม บังฝน บังฟ้า มิใช่เพื่อโอ้อวดฤทธิ์ แต่เพื่อปกป้องความสงบที่สูงกว่าพายุทั้งปวง ตลอดเจ็ดวัน พายุไม่ยอมหยุด แต่พระพุทธเจ้าไม่ไหวติ่ง ประหนึ่งข้างในไร้ลม ไร้ฝน มีเพียงสุขอันเกิดจากการหลุดพ้น สายน้ำไหลเลาะรอบองค์เหมือนแสวงทาง มิกล้ากระทบเกินขอบเงา สัตว์ป่าหยุดส่งเสียง นกไม่บิน หนอนยังหยุดไชดิน เราธรรมชาติทั้งปวงพร้อมใจก้มลงฟัง ความเงียบเสียงเดียวในโลก ครั้นฝนขาดเม็ด เมฆล้า ลมสงบ พญานาคค่อยๆห่อพังพานลง เลื้อยผละออก แล้วแปลงเพศเป็นมาณพหนุ่ม แต่งกายเรียบเดินเข้ามา โดยไม่ทิ้งเงา ก้มถวายอารักขามิใช่ต่อองค์พระรูปกาย แต่ต่อธรรม ที่ทำให้พายุไร้ความหมาย ณที่นั้นพระพุทธองค์ทรงเปล่งคติธรรมใจความว่า สุขแท้มีอยู่ สุขของผู้วิเวกจากความวุ่น สุขของผู้ดับราคะโทสะ สุขของผู้ไม่เบียดเบียน และสุขของจิตที่ไม่ยึดมั่นอะไรเลย คำสั้นๆนั้นเหมือนคำพิพากษาแก่พายุทั้งหมด ธรรมชาติยิ่งใหญ่ แต่จิตที่ตื่นยิ่งใหญ่กว่า พายุภายนอกหยุดยาก แต่พายุภายในหยุดได้ เมื่อเรานั่งนิ่ง ๆ ให้สติแผ่เป็นพังพานเหนือศีรษะ เม็ดฝนของอารมณ์จะค่อยๆยอมแพ้ เมื่อจิตตั้งมั่นแม้ชั่วลมหายใจเดียว คุณจะรู้ ความสงบมีฤทธิ์เหนือฟ้าร้อง และนั่นแหละ คือฉัตรของมุจลินในใจคุณเอง